สวัสดีครับ เดี๋ยววันนี้เรามารีวิวตัวสปอร์ตไรเดอร์อีกคันนะครับ คันนี้เสร็จเรียบร้อยแล้วคันนี้เดี๋ยวลูกค้าจะมารับแล้วครับวันอาทิตย์ คันนี้ก็จะเป็นทรงเตี้ยนะ เอาเบาะ ออกหมดเลย คันนี้สไตล์ทรงเตี้ย ส่วนตัวหลังนี่ก็จะมีลิ้นชักใหญ่เลยครับ ผมทำลิ้นชักใหญ่ไว้ให้เลย ทรงเตี้ยก็จะเป็นบานใหญ่เลยครับ ตัวนี้เราสามารถเลื่อนออกมาได้เลย นะ เป็นบานใหญ่เลย และตัวนี้ก็มีมือจับแล้วก็มี เป็นไม้สักด้วยครับตัวนี้พอเราใช้แล้วก็ปิดไปได้เลยครับ ตัวนี้จะล็อกยาวเลย ส่วนฝั่งท้ายนี่ก็จะมีกระดานเราสามารถเลื่อนออกได้ แล้วก็เอาออกมาได้นะครับ ตัวนี้ ส่วนชั้นข้างก็จะมีที่เก็บของ ตัวนี้สองฝั่งเลยครับ มีที่เก็บของข้างบนเลย ส่วนตัวนี้ก็จะมีที่นอนฟองน้ำปูให้เรียบร้อย หุ้มให้เรียบร้อยเลยครับ ตัวนี้ลูกค้าก็แล้วแต่เลือกลายอะนะ ผมก็จัดการหุ้มให้ที่นี่ก็มีครบหมดทุกอย่าง หุ้มด้วยครับ ตัวนี้ก็มีที่เก็บของเราก็สามารถเปิดเอาของได้ ตัวนี้จะยกเข้ายกออกได้ทุกชิ้นนะครับเดี๋ยวไปดูข้างหน้าว่ามีอะไรเดี๋ยวเรามาดูข้างหน้ากัน ว่ามีอะไรนะ ข้างหน้าก็จะมี pop-up ตัวนี้ก็จะมี pop-up นะ ส่วนฟองน้ำนี่ก็ตัดเป็นชิ้นเลย ส่วน pop-up ถ้าเราไปขึ้นเราก็ตัวนี้เบาะผมก็จะพับครึ่งให้ได้ติดกันเลยนะครับ ตัวนี้เห็นไหมครับ เย็บแบบติดได้ทุกคันเลยที่ทำของผม ส่วนตัวนี้ก็จะมี pop-up ดันขึ้นมาครับ ตัวนี้ดันจริงๆดันไปอีกนะ พอดีผมไม่ได้เลื่อนเบาะ ลูกค้าก็จะนั่งเอาขาหย่อนลงไปในนี้ได้เลยครับ หย่อนลงได้แล้วก็นั่งข้างในหัวไม่ติดนะครับ ตัวนี้ถ้าเราเลิกใช้เราก็กดลงมาครับ มันก็จะปิดเป็นที่นอน ส่วน ทุกอย่างตัวนี้ก็เบาะก็จะพับหมดทุกอย่าง เราก็มีที่เก็บของหมดเลยครับ ตัวนี้ ในหลุมนี่สองฝามีที่เก็บของหมดเลย ตัวนี้เราพับเบาะเรียบร้อยแล้ว ตัวนี้นะครับ ก็จะเป็นสี่เหลี่ยมตัวนี้เลย ส่วนตัวนี้ก็ เห็นไหมครับ ตัวนี้ก็พับหมดเลย ตัวหลังก็พับเหมือนกัน เราก็สามารถเอาของได้อีก เห็นไหมครับ ตัวนี้ ที่นอนผมจะเป็นพับตัดครึ่งหมดทุกอย่าง ตัวนี้ก็จะเป็นสปอร์ตไรเดอร์นะครับ เดี๋ยววันที่ลูกค้ามารับนะครับ ตัวนี้เสร็จเรียบร้อยอีกหนึ่งคัน ส่วนคิวงานก็เหมือนเดิม ก็ทำไล่ตามคิวไปนะครับ ที่ผม เรียกลูกค้ามา คันที่รอก็ รอแป๊บนะครับ ผมก็ไล่ตามคิวไป โอเคนะครับผม